ครับสวัสดีครับพี่น้อง ครับผม Winya พาเที่ยวนะ มื้อนี้เข้ามาขอนแก่นนะครับนะเดี๋ยวมีโอกาสได้เข้ามาเมืองขอนแก่น ยามมื้อแลงครับยามหกโมงกว่าๆนะ ก็เลยเห็นบรรยากาศ ยามมื้อแลงเมืองขอนแก่นนะครับก็เลยสิเก็บภาพ ไปฝาก เอฟ ซี นะครับ เบิ่งเมืองขอนแก่นนะครับ ยามมื้อแลง บ้านหลายนะครับนะ มีญาติซูมมาให้เบิ่งนะครับ รถลาจราจรก็หลายนะครับนะ หมอกควันยามแลงหมอกควันหลายหลายพี่น้อง มันสิเป็น มลพิษมลภาวะหรือมัน หมอก ควันจากพี่น้องเผา เผาถ่านเผาสุมจั่งซี้บ่เผาขยะบ่เนาะ บ่แน่ใจนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่บ่แม่นแต่ในเมืองขอนแก่นเด้ครับ หม้องอื่นก็มีแต่ว่าเราขึ้นเขาไปก็ ก็เจอปัญหาหมอกควันนะครับเนาะหมอกควันคือเก่า เนาะ ชมบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ห้าหกโมงแลง นะครับเมืองขอนแก่นเนาะครับ รถลาก็หลายบรรยากาศ ไฟกำลังเปิดเนาะครับเนาะ ติดตามเมืองเมืองขอนแก่นยามมื้อแลงเนาะ ครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ ยามมื้อแลงเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ ครับ อาจสิบ่ชัดเจนพี่น้องเพราะว่า หมอกควันหลายคือคือว่าล่ะผมบ่แน่ใจว่าหมอกควันนี่ มันเกิดจากอิหยังเนาะ ผมว่า อาจสิ เขาเจ้าเผา ขยะแหน่เผา ป่าอ้อยป่าเฟืองแหน่ซี้นะเนาะพี่น้องเนาะ จราจรกำลังวุ่นวายเลยครับเมืองขอนแก่นรถหลายหลายเนาะ แซวๆอยู่นะครับเนาะ ผมว่าเมืองขอนแก่นนี่เจริญอีหลีเด้อครับมาเบิ่งยามมื้อแลงยามกลางวันยามหยังก็ได้เนาะ ยอมรับ เมืองขอนแก่นยามแลงนะครับนะ ชมเมืองขอนแก่นยามแลงนะครับพี่น้อง ตึกสี่สิบห้าสิบชั้นก็มีพี่น้อง แนมเห็นโคโมอยู่พู้นสูงเห็นบ่ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับพี่น้อง ตึกนั้นจะอยู่ระหว่าง โรงแรมโคสะขอนแก่นพุ่นน่ะ เห็นบ่ครับ โอ้พี่น้องอยู่ไกลๆพุ่นนะครับ อยู่ประมาณโรงแรมโคสะขอนแก่นพุ่นนะครับนะครับ มาพี่น้อง อาจจะบ่ชัดเจนเนาะเพราะว่าหมอกควันหลายนะครับพี่น้องเนาะ หน้าร้อนพี่น้องตัวนี้ร้อน ร้อนร้อนร้อนเมืองขอนแก่นนี่ก็เริ่มร้อนนะครับน้ำแรงร้อนแล้ว นะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องนะเบิ่งบรรยากาศเอา ก็พาพี่น้องมาชม บรรยากาศยามแลงเมืองขอนแก่นนะครับผม ก็เบิ่ง เบิ่งพี่น้องนะเกิดพี่น้องเพิ่นบ่เคยได้มาเมืองขอนแก่นเนาะ ผู้เพิ่นบ่เคยมาก็เบิ่ง Winya พาเที่ยวนี่แหละมาเก็บภาพไปฝาก เอฟ ซี เนาะ ครับ ฝาก เอฟ ซี เมืองขอนแก่นยามมื้อแลงนะครับเนาะ เมืองขอนแก่นยามแลง รถเยอะแยะเลย นะ พี่น้องเคยมาก็สิ ส่วนมาก เอฟ ซี เคยมาเมืองขอนแก่นก็สิมาขับรถผ่านนะครับเนาะ อาจสิบ่ได้อยู่เห็นมุมบนมุมสูงนะครับเนาะ มุมสูงเมืองขอนแก่นครับ เห็นเมืองขอนแก่นแทบ แทบเบิดเลยครับแทบเบิดเลย นะครับเห็นเมืองขอนแก่นเบิดเลย นะครับ เห็นเบิดเลย นะครับ กำลังสิค่ำพี่น้องนะ เมืองขอนแก่นกำลังสิค่ำ เสียวครับพี่น้องแนมลงไปนี่เสียว จราจรมากมายครับเห็นบ่พี่น้อง นี่ เนาะเมืองขอนแก่น เนาะ เอาสั้นละพี่น้องนะ พาพี่น้องมาเบิ่งเมืองขอนแก่นยามมื้อแลงนะครับเนาะ ครับยามแลงยามแลงนะครับเนาะ ที่พี่น้องแนมเห็นนี่ก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับนะ มีมหาลัยนะครับสิแนมไปเห็นเนี่ยก็สิเป็นมหาลัยขอนแก่นเห็นปะ พี่น้องที่เห็นเห็นตึกหลายๆตึกเห็นแถวๆขาวๆนะครับครับ มหาลัยขอนแก่นนะครับนะ ครับ นะมาเบิ่ง ยามมื้อแลง บรรยากาศเมืองขอนแก่นยามมื้อแลงนะครับเนาะ พา เอฟ ซี มาชมเมืองขอนแก่นยามมื้อแลง
กินแล้วเอา อั่น เขาอยากก็กินซะก่อน กินง่าย กินเลย
ตั้งแต่เขียนมามันก็บ่มีวัดเขา
แล้วทำไมผมไม่ได้ปลูกอะไรนอกจากขับรถเลยอะจอห์น จอห์น จอห์น
สิท่าถ่ายรถไฟจักคันเนี่ยมันแล่นมาก็บ่เห็นจักคัน รถไฟเมืองขอนแก่นทางก็สวยงาม มันสิแล่นจักโมงบ่รถไฟก็ได้ รถยนต์กำลังหลายเลยตอนนี้ รถยนต์กำลังติดขัด ถ้ารถไฟบ่มาจักคัน เอาส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง สวัสดีครับ ถ้ารถไฟบ่มา